เนี่ยได้ผลบ่ตกแฮงปานใดเมื่อคืนเนาะแม่จอน
โดย
ยังได้เติบอยู่เนาะชาย มาซื้อนี่หน่อยนี่เขาบ่ได้ขายเด้คำซื้อหน่อย กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย วี สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะพอพ่อกับบ่าวเวียงมื้อนี้บรรยากาศอยู่มาทางบ้านทางเรือนของแม่โจน ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่บ่าวเวียงสิเดินทางขึ้นไปทาง อ่าบ้านน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ้านของลุงแก้วหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าเข้ามาทางนี้ก่อน มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันนะว่า อ่าทางบ้านทางเรือนของแม่โจนหลังจากที่ว่า สร้างอ่าเพิ่นกลับบ้านแล้วเนาะก็เงียบเหงาอยู่นะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเพิ่นกลับบ้านกลับหยังแล้ว ก็ จังใดก็เข้ามาอัปเดตหรือว่าถ่ายไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าทางแม่โจนเราสิ อ่าขึ้นเฮือนเพราะว่ารอ รอที่ว่าออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ ออกพรรษาแหละ ขึ้นมาอยู่ว่าง่ายๆซะ อ่า เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ยังแบบ เข้าใจแบบว่า อ่า ผูกอ่า เป็นไงพ่อใหญ่เนาะพี่น้องก็ลูกแม่จอน แล้วก็อ่าแม่จอนเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบางคนว่าย่านแม่จอนบ่อย่างนั้นคือว่าบ่เวียงเองก็เว้าไปหลายคลิปอยู่พี่น้องคือห้องทางดังของบ่เวียงนี่ห้องอยู่นอกนี่สิเป็นห้องพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ในห้องกลางนี่เป็นห้องแม่จอนห้องผัดไปไกลห้องน้ำบนนี่เป็นห้องลูกเพิ่น อ่าเพราะว่าเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดหลังใหญ่นี่ก็เพื่อว่าให้อยู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เว้าแบบนี้อยู่แล้วแต่แต่แรกแหละพี่น้องก็เว้า อ่า ในนั้นอยู่ครับ เอฟ ซี บางคนเพิ่น อ่าเบิ่งบ่เบิดกูคลิปนะพี่น้องคือว่าหลายคลิปแฮงเนาะที่ว่าเวียงเข้ามาอัปเดตหรือว่าทางบ้านทางเฮือนของแม่จอน เดี๋ยวเราสิอัปเดตแม่จอนนะอยู่ดินทรายเข้ามาทางบ้านทางเฮือนเขามาเก็บไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยย่านมันนั่นใดไปหรือว่าย่านมันเหี่ยไปนั่นคือเฮามีแนวเฮ็ดแล้วก็ เฮาก็มาเอาอยู่พี่ให้มันเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองหั้นนะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ เนี่ยบ่เวียงเองเนาะเป็นคนบอกให้เพิ่นอยู่เข้ามาไว้นี้นั่นคือว่าเฮาอยากเฮ็ดหรือว่าต่อไป หรือว่าเฮามีอ่าอยากเฮ็ดหยังเล็กๆน้อยๆเฮาก็เอามาไว้นี้ มาเอาดินทรายอยู่นี่เพราะอยู่หันมันอยู่นอกอยู่นอกแล้วก็มันเป็นทางเข้าทางออกรถเข้ารถออกไปเทียงพุ่นก็พอดีมันสิเสียบมันนั่นไป มื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเนาะพี่น้องแบบว่า มีเสียงโทรโข่งอยู่ทางวัด มันก็ยังหลายเติบเลยเนาะแม่จอน สบายดีเด้อแม่จอนเด้อ
สวัสดีบ่าวเวียง
โดยอ่ะ มันก็ยังหลายเติบพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทางเข้าทางออกนำนี่นะทางเข้าไปทางกระท่อมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็ ให้แม่จอนเราคนคนเข้า คนเมียนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คนเมียนไปไว้อยู่หั่นเพราะมันเป็น หัวที่อ้อมไว้แล้วแม่จอนอยู่หั่นเลยหั่นนะ นี่ก็ยังบ่หลายหรอกอีกประมาณสิบโลเนาะ อีกประมาณสิบโล เดี๋ยวเวียงสีตักสวยแม่จอนเนาะ ไอ้สีนั้นเขา เพราะว่า ถ้าไว้อยู่นี่ก็จักหน่อยรถเหยียบไปเหยียบมาแล้วก็ เบิดเอาชื่อนะพี่น้องบ่ได้ มีผลไง ป้าเพิ่นเพิ่นจัดงานบุญได้บ่แม่จอนอยู่วัดนี่ ฮะ
ฮะ
จัดงานบุญบ่ มันก็
เฮ็ดนั่น
ฮะ
เขาเฮ็ดจังไดในวัดน่ะ
บ่ เจ้าบ่ฮู้บ่
บ่เอาเวียงถามเฮ็ดหยังในวัดน่ะ
อ๋อเพิ่นเวียนเทียนมาแดงบ่
โดย
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดบุญข้าวเม่าเฮ็ดเวียนเทียนมาแดงได้บ่ อ๋อ มาเข้าไปเก็บอยู่ในมันอยู่นี่มันเป็นทางรถเข้าออกแล้วยันว่า มันน่ะ ตั้งแต่ต่อไปว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วก็ เราก็ได้ใช้ อ่ะ เนี่ยได้ผลบ่ตกแฮงบัดในเมื่อคืนเนาะแม่จอน
โดย
ยังได้เติบอยู่เนาะชาย มาซื้อนี่หน่อยนี่เขาบ่ได้ขายเด้คำซื้อหน่อย ถ้าอยู่เขามื้อนี้ก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิถ่ายอัปเดตไปเรื่อยๆ ถือว่ายัง ถือว่าหลายเติบนะพี่น้อง ดินทราย มากองไว้สมมติว่า อ่าอยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ต่อไป แต่ก็ มันก็สีนั้น ถ้าฝนตกน้ำก็สิบ่ขังได้อยู่นี่บัดนี้นะ ฝนตกก็ปกติเฮาย้านแบบว่าน้ำขังอยู่นี่ น้ำนี่จะให้แม่จอนมาปรับ ตัวนี้บ่ได้ให้มันไหลลงพุ่นเลยไหลไปทางดังบ้านพุ่นเลย เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นให้น้องๆมาเก็บสีมื้อนั้นก็เพิ่น บ่เก็บให้ซ้ำตัวนี้ บ้านนี่คือกันก็มาเฮาปิดแบบบ่นั่น เก็บบ่ได้ครับ เวลาน้องๆทาสีแล้วเพิ่นบ่ อันนั้น เพิ่นเลื่อนบ้านบ่บ่แจะมันนะพี่น้อง มันก็เลยบ่อยากเห็น ตัวนี้ก็ทาสีบ่อยากเข้า เดี๋ยวบอกให้อันพ่อใหญ่เอายาแนวมา ยาเพราะว่า ตอนที่แก่นี่ยังบ่ได้ยาแนวเนาะ แถวห้องน้ำ น้ำเพิ่นก็เปิดเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มีน้ำมีหยังเรียบร้อย มีห้องน้ำใช้เรียบร้อย นี่ให้แม่จอนเราคัดหัวสวมขี้ปูนยัง อบลาย สีบ่ได้เดือบ่เนาะบ่ได้ทาเมืองแม่จอน ทำสีเดือได้ใช้เพิ่น มาสีทาเอาตัวนี้เนาะ ปูนที่ว่ากันน้ำบ่ให้น้ำไหลออกมาเฮือนครัวมันพื้นของน้ำ พื้นของน้ำมันสูงกว่าเฮือนครัวมันเลยไหลออกมาพี่ คือว่า ปัดกวาดเรียบร้อยเนาะทางเฮือนเพิ่น เฮาก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้พี่น้อง มัน เตียงออกมาพี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเรียนกัน แต่ตัวมาหินอ่อนย้ายมาหม่องเก่าอีก อันนี้ก็คือว่า <coughs> เพิ่นบ่มีแนวจอดแนวหยังคือว่าในพี่น้อง เอฟ ซี ว่าคือบ่ย้ายเข้าไปในอีกจักหน่อยคือว่า พอได้จอดมอเตอร์ทรงเตอร์ไซค์เนาะบ่ได้จอดรถจอดหยัง คือทางแม่จอนเราบ่ได้มีรถมีหยังนะพี่น้องก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เพิ่น เดี๋ยวมันแดดมันยังแดดคำว่านั่นน่ะให้แม่จอนเราปลูกผักหยังใส่แถวอันหน้าบ้านเรานี่ คือว่าสองเมตรปลายในพื้นที่นี่ก็ ถือว่าได้กว้างเติบอยู่แล้วก็ เคลมดุหรอกพี่น้อง เพิ่นตักดินทรายมา มาเก็บไว้ เพื่ออยู่ในที่มันมันบ่เจือนไปทางใดเนาะมันมีเฮาเฮ็ดกันไว้อยู่ มันบ่เจือนไปทางใดแล้วมันก็อันนั้น มันก็คือว่ายังหลายเติบมันดินเป็นเครื่องรถ ทำเมื่อยกับพักผ่อนก็เริ่มไม่จ้อย มามาพี่ก่อน ผ่อนก่อน น้องเอากุญแจข้องเบิ่งอยู่บ่นี่นะ
ฮะ
กุญแจข้องเบิ่งอยู่บ่
บ่
เอากุญแจบ่เพิ่นชื่อให้อยู่มัน
แต่เขาไปเขาไม่ได้หลอกอะ
ฮะ
เขาไปได้หลอกเขาคะแนนจึงรู้ทราบมา ได้เปิดหน้าไฟเนาะ
เปิดเบิดกูดอกอยู่ว่าไฟไปนั่งอยู่ บ่เป็นจ้ะ
เปิดแต่ดอกเดียวกับห้องน้ำเช้าดอกเลย
ฮะ เอาคือบ่เปิดดอกหน้าห้องนะเปิดลองเปิดเบิ่ง จากหน่อยมันเพมันยังโดด ว่าบ่ได้เปิดว่าอันไฟติดบ่ได้เด้ ว่าทางไฟเพิ่นก็ยังบ่ได้มาแปลงให้อยู่เบรกเบรกเกอร์ตัวหนึง มันนั่นว่าใช้บ่ได้ เพิ่นแวะบ่เมื่อวาน
บ่
มาเพิ่นบ่ได้แวะได้บ่ อ่ะ มันอยากอันนั้นเดี๋ยววัดได้จึงสิบอกเพิ่นอีกเทื่อนึง พอมาแล้วเพิ่นบ่ได้แวะเลยเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
มันค่ำ บอกว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นก็ ยัง ยังบ่เข้ามาเฮ็ดให้ เพราะว่า อ่านั่น <coughs> พอเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นว่าเฮาบอกเพิ่นอยู่ เนี่ยเพิ่นมีเวลาแล้วให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ ว่าอ่า เฮ็ดกับไฟกับหยังนี่ทางมันบ่เวียงเองก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆซะ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่ก็นั่นเพื่อยันว่ากลัวมันผิดพลาด มันอันตรายเฮ็ดกับไฟเนาะแม่จอย
โดย
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรเงียบบ่เมื่อคืน
ก็เงียบได้
ฮะ
เงียบ
เงียบเนาะ
โดย
ปกติเอ่อ เด็กน้อยเด็กหยังเพื่อเขาสินอนวัยรุ่นเนาะ
โดย
เสียงบึนๆ เขาเงียบเข้าเมื่อรถเย็นจะบ่อย ไม่ได้ยู่เข้ามาเบิดแหละเพราะว่าทางรถเข้ารถออกแล้วจักหน่อย อ่ามันสิเหียตกเหียเสียหายไป
โดย
ตั้งแต่ต่อไปบัด อ่าสมมุติว่า ก่ออ้างเลี้ยงปลาดุกปลาหยังอยู่ทางหลังบ้านหลังหยังพุ่น เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ไปบัดบ่มีดินทราย
โดยคืนแล้วก็ยู่คืนนี่ก็ใต้ไผ่ทั้งเดี๋ยวทอกบ่ก็คืนก็ยู่บาดนี้วิพอฝนตกมากก็วิจุดบาดนี้
ยากเด้ บ่ อืม ตก <coughs> ฝนตกอยู่หาบ่แห้งเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
มันตกแห้งคือว่าอันนั้นน่ะ ผู้ใดเกี่ยวเกี่ยวเข้าอันนั้นสินั่น ตกคืนนี่กั้นคนกั้นใจบ่แม่นง่ายเด้ฝนตก
โดย
คิดว่ามันเบิดฝนน่ะเกี่ยวเข้าผู้ลางคนก็เกี่ยวหลาย
นำไปวันปึงข้าวบ่คืนว่านั่นสิมาอีกบุญหนึ่งว่ะ
บ่
โดย
พายุหยังอีกบัด
ผล
อืม อืมๆๆ มัน อ่าฝนมัน เว้าง่ายๆก็ ปกติก็จนเท่าออกพรรษาแล้วฝนจังยาหยุดเนาะ
โดย
นี่มันยังบ่ออกพรรษา ลูกไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
อืม เพิ่นสิจัดงานเวียนเทียนหม้อแดงนำวัดนี่เนาะ
โดย
เจ้าก็ลงเวียนเทียนอยู่บ่แต่เก่า
ก็ลง
อืม <coughs> ลงจากหันโมงมื้อเช้า
โดยเพื่อนก็ได้ลงอีก
เดินก็ลงอีก
โดยเพื่อนก็ลงก็วิทย์แล้วบาดนี้
ลงมันลงมันสองอาทิตย์หนึ่งสองมื้อบ่
โดย
อืม อาทิตย์หนึ่งสองมื้อลงจากหันพี่น้องเอ้ย ลงเพลนบ่ได้ลงบ่
ก็เพื่อนนี่ก็ลง
ลงบ่
โดยลงแล้วตัวจู่เบิดเด้
พ่อใหญ่เราลงไปยังวัดใช่เดี๋ยวนี้
ลงไปเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดเวียกแล้วแหละ
อืมเฮ็ด เฮ็ดมาเฮ็ดหยังยังเตรียมมาแรงแน่เนาะ
โดย
ว่าเฮ็ดบุญออกพรรษาพี่น้องเอ้ย จัดงานออกพรรษาตามแต่ละหมู่บ้าน
เห็นแต่เห็นเห็นแล้วกงว่าไม่ออกว่ะไปไปบ่บ่ ไปนะ
ไปยัง
ไปกันกอกกลัวจะไปใช้คือใจท้องอยู่ นะกงเพิ่น
ยายช่องไปแกงเกาะ
แต่เพิ่นชายท้องแหละ เฮาเงินเฮาไปซื้อลงมาว่ะมันจะซอแล้วเฮาเฮาก็ใส่อยู่บ้านพี่ว่ะเพื่อนไปเล่นลงให้เพิ่น
อืม อืม ตอนเพลนเอาลงให้เพิ่น
โดย
เพิ่นจะไปทำบุญอยู่แกงเกาะบ่
โดย
อืม อืมอืม
เห็นเพิ่นเจ้าเพิ่น เช้าแต่เพิ่นจ้าช่องเด้อเช้านี่
อืม อืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนชานอ่าแล้วแล้วก็เป็นแบบปกติของแต่ละบ่อน สร้างเพิ่นก็จะได้ไปหาเฮ็ดบ่อนใหม่ ก็เงียบเหงามาอุ่นเอือนกัน เงียบเหงาก็ต่างคนต่าง อ่า คิดฮอดกันเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
ต่อไปก็ลางเทื่อบางทีก็สมมุติว่าขึ้นเฮือนแม่จอนแล้วก็บางเทื่อก็ บ่เวียงอาจสิบ่ได้เข้ามาคุมื้อบาดนี้สมมุติว่าได้ขึ้นเฮือนแม่จอนไปแล้วบ่เวียงก็มีภารกิจแบบว่า อ่าไปเฮ็ดทางอื่นนำเฮ็ดเฮ็ดธุระทางอื่นนำหรือว่าไปอัปเดตอยู่ทางอื่นถ่ายคลิปมาบางเทื่ออาจสิเข้ามา มื้อสองมื้อเข้ามาเทื่อนึงแบบนั้นแม่จอน เข้ามาเยี่ยมเบิ่งเทื่อนึง
โดย
เพราะว่า แม่จอนก็คือสิอันอันนั้นแหละบาด
โดย
คือสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังรุ่นข้าวตัวนี้ แก่ไปนี่ก็คือสิเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
เกี่ยวแก่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ต่อไปก็นะ อืม แต่ปกติเกี่ยวตัวนี้นี่จากมือแล้วนี่ตัวข้าวเกี่ยวนี่
เจ้าเกียวนี่
โดย
พวกก็ กินคุณก็ฉันเสียกันไปแล้วนะเกี่ยวสองคนนี่แหละ
อืมยามเกี่ยวรถนั่นเนาะ เพิ่นบัดไปเฮ็ดงานติเพื่อเพิ่นสิหยุดบัดมื้อบัด หยุดมื้อเดียวเนาะ
โดย
นะ ถือว่าบ่ได้หลายปานใดข้าวปีนี้เนาะ
โดย
ปั่นก็ได้น้อยเดียวนึง อืม คนหลายบ่อยู่วัดนี่เพิ่นเปิดพักเดิม
คนหลายอยู่ใจ
โอ้ อืมๆ
คนหลายอยู่ เมื่อคืนก็จะหาบอล่าคืนนี่นอนแล้วผัว <laughs> เมื่อคืนจะหาบอล่าคืนนี่ก็
บ่คิดฮอดเพิ่นบ่
ดู ฮะกินฮอดได้แล้ว
อืม
เพื่อเพื่อ เพื่อมาเด้อหากำลังกินข้าวกินกันนั่งละผัวอุ้ยกินกับ กับปิ้งปลาผัว
อ๋อ
เพิ่นกินกับปิ้งปลาผัวกินแล้ว
อืม
ผมกินกับปิ้งปลาว่ะ
อืมๆ
ขอโทษไปคืนนี่ อย่างนี้นึงฝนฝนตกเมื่อคืนนี่ฟ้าเหลื่อมแมบแมบอยู่ คน
คือว่ามันสิตกแฮงพุ่นเด้เมื่อคืนนี้
เออคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฟ้าเหลื่อมป้างป้างอยู่แซ่ครูแซ่คือก็ไม่แห่ป้างป้างคือฝนตกคืนนี่เชฟปัดนี่แม่ว่า ฝนตกแห้งเด้ ใจฝนฝนจีแห้งว่ะ งอ ทำงอเขาเมนูเกี่ยวเข่ามาแห้งอีก
อืม อ่ะเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเข้ามาอัปเดตเมืองยามเช้าๆนะแม่จอนเราคนขี้ดินทรายเข้ามาเมียนเฮือนเราแล้วก็ ปัดกวาดเช็ดถูเนาะพี่น้อง เฮือนชาน สามฮอดมือ ขึ้นเฮือนว่าง่ายๆซะ จังคอย มาอยู่มายังนะอัดอนามัยโต๊ะตัวนี้ก็ เฮากับมันเช็ด ว่ามีแมวน้องแมวมันจะเข้ามาเรื่อยเนาะ
โดย
มันจะขึ้นนะมีแต่ห้อยแมว โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงติดตามในคลิปต่อไปเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย โดย
พบในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยให้แม่จอนเราหาเฮ็ดเวียกของเรา มาเวียงเข้ามาอัปเดตยามเช้า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะชื่อว่าหลายเติบได้ดินทรายเราอยู่เข้ามาไว้นี่กัน หรือว่าต่อไปเราจะเห็นหันเฮ็ดนี่ก็มาตักเอานี่รถบัดนี้มันบ่ไหลไปใช้หรอกเพิ่นขังไว้ได้ อ่าใครอยู่หันนะมีแต่สิถิ่มมาซื้ออยู่หัน ใครอยู่นอกนะถิ่มมาซื้อมันอยู่ในพี่ละดีแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเมียนเฮามัดเฮาอันนั้นมีบอนเมียนบอนหยังน่ะสำบาย มันเป็นที่ของเจ้าเองบัดนี้อยู่ทางในพี่ เอาไว้ใช้กะมันอันนั้น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อ่า หักแพงเบิดจุกูจุคนแหละพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่าเพิ่มเติมก็ มาอัปเดตเทือนแม่จอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ยัง คิดฮอดคิดถึงแล้วก็นั่นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮือนแล้วหรือว่าสร้างกลับแล้วเฮาสิปะปุดไปมื้อเดียวโลดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็อัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ